สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะเมื่อนี้ก็นำเมนูเสนอแกงเปรอะเห็ดเด้อพี่น้องค่ะ สารพัดรวมกันคือกันพี่น้องค่ะทั้งผักอีตูผักคะ ทั้งอันอิหยังเกาะอันนี้เขาเอิ้นน้ำตะไคร้ หัวหอมแดงเนาะ แกงแกงอะไรนะแกงเปรอะเห็ดขอนเด้อพี่น้องค่ะ มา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 กินนำกันฮ้อนๆเลย ถาดมาเริ่มมาล่า อื้อหือ ถ้ามีไข่มดแดงนี่คือสิคักเนาะ ป๊าดพี่น้องแซ่บแฮงข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งข้าวยามแลงพอดีเลยนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาเด้อบ้านใต้บ้านเหนือ เมืองนอกทั่วประเทศ เอฟ ซี ทั้งลาวและทั้งไทย อืมอืมบางวันเปิดหน้าต่างนกเขามาจอมมากินพี่น้อง อืม แซ่บเลยท่าน คุณหนักคุณหนักแมงวัน อืม ผักคะนี่ก็สดๆจากต้นพี่น้อง พอตั้มหัวหอมแดงชนะรู้สึกว่ามันหวานเลยพี่น้องดู แซ่บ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  โอ้ยนิ้วก็งองอเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นิ้วงอก็ได้ เขาไปด่าถ้านิ้วงอ กินเคียเคียเขาก็ด่า แต่ข่อยภูมิใจภูมิใจเด้อพี่น้องเด้อภูมิใจแฮงเกิดมาสั่น ภูมิใจที่มีคนติดตามชีวิต ถึงจะติดตามในด้านไม่ดีหรือหรือดีหรือบ่ดีก็ดีใจเด้อพี่น้อง แต่ยังว่าเป็นที่ระลึกในสมองของ ของคนหลายคนนะพี่น้องคะ โดยเฉพาะคนเกลียด คนเกลียดนี่เป็น เอฟ ซี ตัวยงพี่น้องเอ้ย ดิ้นกันพละ พละ ใกล้จะตายแล้วล่ะว่าเป็นหยัง เออสิบอกที่ฝากบอกอีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง แกล้งเถ่าๆนะแกล้งใกล้โล่งๆมันสงสัยว่าข่อยไปธุระนะ ไปลาวมันไปหยังเพิ่นว่านะ ไปหาของดีเฮ็ดเฉย ไปหาของดี เฮ็ดให้สุดตายไวๆ หูหรือยังบัด อย่ามาใส่ร้ายว่ากูหาขามไปหาเซิงหาสี เตรียมตัวตายเลยคุณ มันไม่ได้บอกชื่อนะตำผู้ใดก็คือผู้นั้นล่ะ อีแต่มันจองร้านจองพานบ่หยุดน่ะล่ะเตรียมตัวเลยพวกมึง บอกแค่นี้แหละ บอกให้เอาบุญ เนาะพี่น้องเนาะ อืมแซ่บ หิวข้าวนำเด้อพี่น้อง ไปลาวบอกว่าไปธุระไม่รู้ธุระอะไรของมันมึงเป็นแม่กูจะบอกกูจะสิบอกมึง ข้ามไปคนเดียวบ่อยๆช่วงนี้ อืม มึงไปอะไรของมันพะนะ อยากหู้กับมันนอนใต้ตีนกูนี่ดิ ที่บอก นอนใต้ตีนกูกับตีนกูพาไปกูหูจักเลยกูพาไปหม่องใด เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเธอถ้าว่าบ่สุภาพอะนะอยากให้มันมานอนใต้ตีน อืม ถ้ามันนอนใต้ตีนขอพามันไปตื่นเช้ามาขอไปหมองหันหมองนี้มันก็ได้ไปนำ จะได้ไม่ต้องมานั่งโง่โง่หน้าโง่โง่ไลฟ์สดกัน มานั่งปวดหัวกุ้มใจกันว่าวันนี้มันไปทำอะไร สงสัยมันไม่ลงคลิปแบบนี้นะพี่น้อง อืม มานั่งจับกลุ่มกันแบบงงๆ แสดงความฉลาดให้คนดูว่าตัวเองฉลาด ทั้งๆที่โง่ๆกันทั้งนั้นเลยแหละพี่น้องเอ้ย ได้ไปอยู่ฮอนเมืองนอก ถ้าฝรั่งเขาหูจักนะฝรั่งที่เขาเป็นผัวซัวนะ ถ้ามันหูจักว่าซูมาจับกลุ่มจับก้อนด่าชาวบ้านแบบเนี้ยฝรั่งอะนะ เขาคือสิบ่มักดอก ฝรั่งเขาให้บ่ยุ่งเรื่องของคน เขาบ่สนใจอีก คือว่าแหล้วเนาะภาษาสู้ๆกับบ่ได้ด่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขาก็เลยบ่รู้ บ่ติผัวเขาดอกพี่น้องเอ้ย ผัวเขาอาจจะเป็นคนดีลูกก็อาจจะเป็นคนดี แต่บ่ฮู้ว่าเมียทำตัวพฤติกรรมแบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าพากันไลฟ์สดอีหยังกันนะ เขาบ่ฮู้จักภาษาอีสานเนาะฝรั่ง อาจจะฮู้เป็นหน่อยๆหรือเมียสอนแบบอาจจะฮู้แบบนิดๆอืม แล้วมาคุยเล่นกันไลฟ์สดเล่นกันกับหมู่กับพวกม่วนๆซื่อๆนะพี่น้องเขาอาจจะเข้าใจแบบนั้นคนที่เป็นผัวพวกมันน่ะ บ่ฮู้จักซาแบบ อัปปีจังไรกันทั้งนั้นน่ะ ฝรั่งเขานิสัยดีเรื่องสิบอกให้เขาบ่ได้รังเกียจคน เขาคบได้เบิดคนชนชั้นใดก็ได้ เขาเห็นเฮาเนี่ยเขาสงสารซ้ำ บ่ถือโต ทำตัวสบายๆใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดเดินตามถนน บ่ได้มักอวดมักโอ้ ชาเขารู้จักมาได้นี่ มีแต่พวกมันเนี่ย ผัวให้ความสุข ฝันผ่านเงินผัวเล่นไปวันๆงานการบ่เฮ็ดจับกลุ่มจับก้อนกันมาหาด่าชาวบ้าน อืม มีฮอดผัวฝรั่งบ่พากันไปดึงหน้าดึงตาเบิ่งได้มีแต่อีหน้าเหี่ยวๆหน้าเฒ่าๆ จะกูเสือผัวให้ความสุขปานน่ะโอ้ย คือผัวกูนี่ให้ความสุขอยู่แต่เราบ่มีเงินสิไปทุ่มเทให้กูไป ทำศัลยกรรม มื้อนี้ก็พอแต่นี้ละพี่น้อง ซื้ออยากซื้อกิน แค่นี้ละบ่ได้มีเงินพอสิให้เมียไปดึงหน้าดึงตาบ่เผ็ดเราก็ได้ อืม เฮาอยู่กันแบบบ้านๆ ผู้คนเป็นเมียฝรั่งนะนิสัยเยอะแยะพี่น้องคนไทยคนลาวเขานะอืมนิสัยดีมีแต่พวกมันน่ะแหละพี่น้องเอ้ยพวกมันมันมีปมครอบครัวมันบ่มีความสุขครอบครัวมันถูกกระทำถูกกระทำเหมือนจากคำพูดของมันนะคือมันเอาครอบครัวตัวเองอะมาด่าอืมเอาตัวเองอะชีวิตนี้เกิดมานี่เจออีหยังอีหยังอีหยังเนี่ยอืมอย่างเช่นพ่อมีอะไรกับลูกก็มันน่าจะเจอมาชีวิตมันแบบนั้นอ่ะอืมคือเอียงคืออีลินดามันบอกค่ะมันบอกให้น้องเขาเป็นได้แล้วมึงกินอันกินผัวคนเดียวกันก็เอื่อยมึงแซ่บบ่มันก็มันก็เจอมาแบบนั้นอีลินดานะพี่น้องอืมมันก็เจอมาแบบแม่มันกับมันนะกินผัวคนเดียวกันนะหรือไม่ว่าลูกมันกับผัวใหม่มันนะกินผัวคนเดียวกันอืมถ้าแบบนั้นมันบอกไม่ได้หรอกบ่เห็นมีรถขี่ละลินดาเห็นไปเซไปมาใส่ก็คือนั่งแต่รถไฟนั่งแต่รถโดยสารนั่งแต่รถเมล์อยู่ฮอนเนอร์เวย์อืมทำไมไม่มีรถเบนซ์รถบีเอ็มขี่ล่ะมาดูถูกรถกูน่ะอืมถามหน่อยสิอีจุ้ยมีระบอบีเอ็มนั่นจังมาดูถูกกูเกิดว่ากูซื้อรถมือสองนั่นฮึมีระบอบีเอ็มมีระบอเบนซ์นั่นหืมคือนางหนาเหี่ยวแท้แขวคือสามสั้นสี่สั้นกูแขวซ้อนกันน่ะไปเห็ดในเด้อแขวหาเด้อไปตำเหม็นปากมึงนั่นโอ้ยคลิปนี้พี่น้องคะแซ่บแซ่บแล้วค่ะเว้าไปนำตื่นเช้ามาแหกขี้หูขี้ตามาด่าคนโลดบ่เคยแปรงฟันแล้วก็แดกกาแฟบัดนี้โดบกาแฟอืมบ่รับบ่นอนกันละบัดนี้อืมเป็นตาปากเหม็นพี่น้องซุมหานปากเหม็นบ่พอฮิเหม็นด้วยอืมฮิบ่ล่างเลยค่ะนั่งทับตะเล็ดนั่นนั่งทับตะเล็ดดนน่ะมันเลยเหม็น <laughs> ว้ายแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังหัวอืมพากันนั่งทับตะเล็ดกันฮิไปล่างนะ
เป็นหยังแม่จะคือม่วนเด้
เอาก็ค่อยมวนผู้เดียวค่อยเนาะพวกนางฮิไม่ล่างอ่ะนางทับแรกน่ะ
อิ่ม เอ้า อิ่มแล้วยังบัดนี้
ภาษาในคงจะเข้าใจเนาะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะพ่อแล้วเด้อค่ะเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง